ตำจอกตำจอก
ทำชอบนะ
ช่างแดงอ่ะ
ตาม
ก็เขาเรียก
ที่นครนายกนะครับ
เขาเรียกอะไรจะบอกว่าอะไร
ครับ
คลองมะเดื่อ
เวลาก็ล่วงไปนะครับแต่เราก็ยังคง เหนียวแน่นกันอยู่นะครับตอนนี้
ครับ
ครับมิตรภาพยังเหมือนเดิม
สอดแจ้งนะครับวันนี้สอดแจ้ง
เราแจ้งไม่ไหวครับหวยจะขึ้นแล้วครับ
หวยออกอะไรถามตัวบนบอกด้วยนะครับ
เอออยากตรวจหัวมากเลยเนี่ย แต่เน็ตไม่มี
ครับพรุ่งนี้ถูกใช่ไหมครับ
อืม
เลี้ยงเลยครับ
ต่อแม่งเลยว่ะ
เนี่ยนั่งอยู่ริมคลองมะเดื่อ
ดูน้ำหน่อยโอ้โหน้ำไหลตลอด
โอ้ยช่วยข้าวในนา
สว่างจริงๆ สว่าง ถ้าเอามาใกล้นี่สว่าง
น้ำติงน้ำ
ไฟ